คยมีใครไหมคะประสบปัญหาในการพูดเร็วจนบางครั้งเนี่ยคนที่เราพูดด้วยเนี่ยฟังไม่ทันฟังไม่รู้เรื่องแปลกใจไหมเวลาที่เราคุยกับเพื่อนเราเพื่อนฮะฮะอะไรนะแกพูดว่าอะไรนะเป็นประจำวันนี้นะคะนีมีวิธีในการแก้ไขปัญหาการพูดเร็วมาฝากกันง่ายๆแบบนี้ค่ะพยายามพูดคาให้มันสุดคําสุดคําในที่นี้ยกตัวอย่างอย่างเช่นคําว่าสวัสดีสวัสดีสวัสดีลงท้าย,ยด้วยดอเด็ก ให้มันลงท้ายสวัสด์แล้วค่อยไปดีไม่ใช่สวัสดีสวัสดีบางคนนะคะพูดเร็วสวัสดีเพื่อนๆมันทําให้คาเนี่ยมันรวบเกินไปทําให้เราเนี่ยพูดเร็วเมื่อมากขึ้นดังนั้นนะคะต้องพูดให้มันสุดคําอย่างเช่นดีช้นนางสาวตืดๆบอกชื่อไปบางคนดีช้นนางสาวดีช้านาสาวมันเลยทําให้การพูดของเราเนี่ยเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นคําทุกคําเวลาเราพูดเนี่ย ให้พูดช้าลงแล้วก็ให้พูดให้สุดทำให้มากที่สุดอันนี้ก็จะช่วยแก้ในเรื่องของการพูดเร็วเกินไปได้ค่ะ